ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนม.6/2 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องลำดับเรขาคณิต แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องลำดับเรขาคณิตเราก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับลำดับเลขแล้วก็ลำดับเรขาคณิตกันก่อนนะคะ ค่ะสำหรับลำดับเลขคณิตเนาะก็คือการ บวกเพิ่มทีละเท่ากันสังเกตข้อนี้นะคะ ตัวอย่าง 2 4 6 8 10นักเรียนสังเกตเห็นว่าเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ ทีละ2นะคะ อันนี้คือเพิ่มขึ้นทีละ2ซึ่งมันจะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ก็ได้นะคะจำนวนนี้ แต่ว่ามันจะเพิ่มเท่ากัน จากนั้นเราเรียกจำนวนที่บวกเพิ่มทีละเท่ากันเนี้ยว่า ผล ต่างรวม ซึ่งเราให้สัญลักษณ์ก็คือ d การหาค่า d หาได้จากการนำพจน์ขวา ลบด้วยพจน์ซ้ายนะคะ สูตรทั่วไปจะเป็น an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d ซึ่งที่มาของมันก็มาจากสมมติ a 1เราคือตัวนี้ มี a 1 a 2 a 3 a 4เนาะ ถ้าสมมุติ a 1คือ2 a 2คือ4 a 3ก็คือ6 a 4คือ8เราจะสังเกตเห็นว่า a 2เนี่ยจะมาจาก a 1บวก d ส่วน a 3เนี่ยมาจาก a 1บวก 2d นะคะ แล้วก็ a 4จะมาจาก a 1บวก 3d ตัวนี้ที่ครูลากมาก็คือมันเพิ่มขึ้นทีละ d เนาะ ตรงนี้ก็คือเพิ่มมา d เดียว อันนี้2ตำแหน่งก็เลยเป็น 2d อันนี้3ก็เป็น 3d เราจะเห็นว่า ถ้า a4 เนี่ยจะบวกเพิ่ม 3d a3 บวกเพิ่ม 2d a2 บวกเพิ่มแค่ 1d ก็เลยกลายเป็นที่มาของสูตรตัวนี้ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d ทีนี้เรามาดูที่ ลำดับ เรขาคณิตบ้างนะคะ ลำดับเรขาคณิต ก็คือเวลามันก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการ คูณเพิ่มทีละเท่ากัน นักเรียนสังเกตดูนะคะ อันนี้จาก2มา4จาก4มา8จาก8มา16แล้วก็จาก16มา32จะเห็นว่ามันคูณเพิ่มขึ้นทีละ2เนาะคูณเพิ่มทีละ2ทีนี้เราเรียกจำนวนที่คูณเพิ่มทีละเท่ากันเนี่ย นอกจาก2อาจจะเป็นเลขอื่นก็ได้นะคะ ว่าอัตราส่วนร่วมซึ่งใช้สัญลักษณ์ก็คือ r การหา r ก็ได้จากการนำพจน์ขวาหารด้วยพจน์ซ้าย ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ 32 หารด้วย 16 จะได้ว่าเท่ากับ 2 16 หารด้วย 8 ก็คือ 2 8 หารด้วย 4 ก็คือ 2 4 หารด้วย 2 ก็คือ 2 จะเห็นว่าทุกตำแหน่งที่เอาพจน์ขวาหารด้วยพจน์ซ้ายจะทำให้ได้ค่า r ที่เท่ากันนั่นก็คือ 2 นั่นเอง ทีนี้นักเรียนมาดูสูตรทั่วไปค่ะ an เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ถ้าเราสังเกตนะคะให้ a 1มา a 1 a 2 a 3แล้วก็ a 4เราจะเห็นว่า a 1สมมติให้เป็น 2 นะคะ 4 8 แล้วก็ 16 เราจะเห็นว่า a 1ก็คือ 2 แต่ a 2นั่นคือการคูณเพิ่มไป 2 ซึ่ง 2 เนี่ยที่คูณเพิ่มเข้าไปก็คือสัญลักษณ์ก็คือ r นั่นเอง ดังนั้น a 2จะเท่ากับ a 1คูณกับ r พอมาเป็น a 3ก็จะเป็น a 1คูณ r 2ตัว r 2ตัวคูณกันหมายถึง r ยกกำลัง2ต่อมาตัวที่ 4 จะเห็นว่าเราจะคูณ r ไป 3 ตัว r คูณกัน 3 ตัวหมายถึง r ยกกำลัง 3 ก็จะเป็นพจน์ที่ 4 จะเป็น a 1คูณ r ยกกำลัง 3 ค่ะ เราจะเห็นว่าถ้าเป็น 4 เนี่ยเป็น r กำลัง 3 a 3จะเป็นคูณกับ r ยกกำลัง 2 เนาะ ถ้า 2 เนี่ยจะเป็นเลข 1 นะคะ แล้วก็ a 1ก็คือ a 1จะทำให้ได้ว่าถ้าเป็นพจน์ที่ n ก็ต้องคูณ r ยกกำลัง n ลบ1เนี่ย ถ้าเป็นพจน์ที่ n ก็ต้องคูณกับ r ยกกำลัง n ลบ1นั่นเอง ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดที่ 1.1.3 หน้า 22-23 โดยให้นักเรียนเลือกทำจากข้อ 2 6 10 ใหญ่ ข้อละ 1 ข้อรวมทั้งหมด 3 ข้อทำลงในสมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพส่ง ซึ่งครูจะเช็คชื่อตามงานที่ 2 นะคะ ข้อ 2 ใหญ่เขาจะถามเกี่ยวกับ
สามพจน์ถัดไป เขาถามจงหาสามพจน์ถัดไป เอาตัวอย่างง่ายๆเลย ถ้าสมมุติเขากำหนดมาให้ แล้วก็เนี่ยนะคะสามพจน์ถัดไป อันนี้คือตัวอย่างที่ครูกำหนดให้
เฉยๆนะ การที่เราจะหาสามพจน์ถัดไป เราก็ต้องรู้ว่าลำดับเรขาคณิตมัน
คือการคูณเพิ่มทีละเท่ากันเนาะ คูณเพิ่มทีละเท่ากัน เราก็ต้องมาหาก่อนว่า เนี่ยมันคูณเพิ่มไปเท่าไหร่ ซึ่งการคูณเพิ่มทีละเท่ากันคือเราหา r ซึ่ง r หาได้จากนำพจน์ขวา หารด้วยพจน์ซ้าย ลองดูนะคะสักตัวหนึ่งเอา9ก็ได้9หารด้วย3เราจะได้ว่าได้3แสดงว่าอันนี้ก็คือคูณเพิ่มทีละ3จากนั้นพจน์ถัดไปนักเรียนก็ต้องคูณอะไรคะคูณ3นักเรียนก็จะได้พจน์ถัดไปพจน์ถัดไปอีกนักเรียนก็ต้องเอาตัวนี้คูณกับ3ก็จะได้พจน์นี้ ต่อไปอีก ก็คูณ3ก็จะได้พจน์สุดท้ายแบบนี้ให้นักเรียนลองไปเลือกมาข้อหนึ่งนะคะข้อที่เราคิดว่าเราทำได้ ต่อมาข้อ 6 ใหญ่ ข้อ 6 ใหญ่ เขาให้หาพจน์ที่ n พจน์ที่ n
หมายความว่ายังไงพจน์ที่ n ก็คือ n เป็นอะไรก็ได้เขาให้เราหา an นั่นเองซึ่งเรารู้แล้วว่า an เนี่ยเท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1 n นี่คือตัวแปรที่เราไม่ทราบนะคะคือเราต้องคง n ไว้ แต่สิ่งที่เราต้องหาเราต้องรู้ ตัวนี้ เราต้องรู้ตัว a 1ค่ะ รู้ตัว a 1ว่าคืออะไร แล้วก็รู้ว่า r คืออะไร เราถึงจะแทนค่าได้ นั่นหมายความ ว่าหนูต้องรู้ a 1แล้วก็รู้ r ว่าคืออะไร a 1จากโจทย์เราหาได้เลย a 1ก็คือพจน์แรกเราแทนค่าได้เลย พจน์แรกนะคะแทนค่าได้เลย r ล่ะ r หาได้จากไหน r หาได้จากพจน์ขวา หารด้วยพจน์ซ้าย นักเรียนเลือกโจทย์มาแล้วนักเรียนก็แทนค่าลงไปในสูตรนี้นักเรียนก็จะสามารถทำได้เลย นะคะ ตัวนี้ ทีนี้มาดูข้อ10ข้อ10ใหญ่ ข้อ10ใหญ่ ข้อ10ใหญ่ให้เราเติมตัวเลขที่หายไป สมมุติเนาะครูสมมุติว่า สมมุติง่ายๆก่อน สมมุติ ให้เราเข้าใจคอนเซ็ปต์ อันนี้เดี๋ยว สมมุติตัวนี้8แล้วก็ ตัวนี้ โอเค ทีนี้นักเรียนก็ดูนะคะว่าเอาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้ตัวนี้เป็นอะไร แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไร เรารู้แค่พจน์ a1 a1 แล้วก็รู้ a4 พอรู้ a4 เราก็จะมาดูว่า การที่เราจะรู้ว่าพจน์ถัดไปเท่าไหร่คือมันเป็นการคูณเพิ่มทีละเท่ากัน ดังนั้นหนูต้องหา r ออกมาให้ได้ก่อน ถ้าเรารู้ r เราก็จะสามารถบอกได้ว่าพจน์ถัดไปคืออะไร เราจะรู้ r ได้ยังไงอ่ะ a1 อ่ะไม่มีปัญหา ทีนี้หนูมาดู a4 a4 คืออะไรคะ a4 ก็คือ a1 คูณ r ยกกำลัง 4 ลบ 1 ซึ่งหมายความว่า a4 เราคือ 8 a1 เราคือ 2 r ก็คือ ตัวนี้ r ก็คือ 4 ยกกำลัง r ยก 4 ลบ 1 ก็คือเหลือ 3 ทีนี้เราจะทำยังไง เราจะกำจัด 2 ออกเพื่อให้รู้ r กำลัง 3 2 คูณอยู่เราทำให้ 2 หายโดยการหารด้วย 2 ทั้งสองข้างของสมการ ก็จะเป็น 8 หารด้วย 4ไม่ใช่ต้องเป็น 8 หารด้วย 2ครูเขียนเลขผิด8 หารด้วย 2 นะคะ 8 หารด้วย 2 8 หารด้วย 2 8 หารด้วย 2 คืออะไร 8 หารด้วย 2 ก็คือได้ 4 4 เนี่ยเท่ากับ r กำลัง 3 ถ้าเราอยากได้ r เดียว หมายความว่าอันนี้ก็คือ รากที่ 3 ของ 4 แสดงว่า r เราก็คือ รากที่ 3 ของ 4 เนาะ ทีนี้หนูก็ต้องคูณรากที่ 3 ของ 4 ไปเรื่อยๆ อันนี้อาจจะเป็นเลขยากขึ้นมาหน่อย แต่ให้เราเข้าใจว่ามันก็คือการคูณเพิ่มเรื่อยๆอะพจน์แรกคือ 2 พจน์ที่ 2 ก็ต้องเป็น 2 คูณกับรากที่ 3 ของ 4 เนาะ ต่อไปเรื่อยก็คูณอีกค่ะ ก็คูณไป 2 ตัว ต่อไปพจน์นี้ก็คือ 8 เนาะ 8 ก็มี 8 อยู่แล้ว 8 ก็คูณไปได้ คูณ r ก็คือรากที่ 3 ของ 4พจน์สุดท้าย เราสามารถเขียนไว้อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะคำนวณก็ได้แล้วแต่เราเลยอันนี้ก็คือการเติมไปแล้วก็คือใจความสำคัญคือต้องหา r ให้ได้ หา r ให้ได้ r เป็นอะไรก็ช่าง แต่ตัวถัดไปที่เราต้องคูณเนี่ย ก็ต้องคูณด้วย r ค่ะ ให้เราจำคอนเซ็ปต์จะเป็นเลขอะไรไม่สวยยังไงก็ช่างก็ต้องคูณ r อยู่ดี โอเคเนาะทีนี้มาดูอีกทีหนึ่งงานของเรานะคะ หน้า 22 ถึง 23 เลือกทำข้อใหญ่ละ 1 ข้อจากข้อ 2 ใหญ่ 6 ใหญ่ 10 ใหญ่ ก็คือนักเรียนจะต้องทำวันนี้ก็คือ 3 ข้อทำลงใน สมุดและก็ถ่ายภาพ2นะคะ เดี๋ยวครูจะเช็คชื่อตาม ผลงานตามงานที่เราทำมาเนาะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ